ตอนนี้ก.กวางก็อยู่ที่บริเวณ ลานอนุสาวรีย์ ของขุนหลวงวิลังกะนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นลานตรงกลางอยู่ใกล้ๆกับเทศบาลตำบล บ่อหลวง เจ้า เดี๋ยวเราจะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาก่อนนะเจ้า พระราชประวัติโดยย่อของขุนหลวงวิลังคะเจ้าเมืองระมิงนครนะเจ้า เดี๋ยวก่อน
ค่ะก็เดี๋ยวก่อนเริ่มกิจกรรมนะคะ เราก็จะมีการมาทำความรู้จักกับสถานที่ที่นะคะอ่าก็กิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะมีลัวนะคะ แล้วก็อ่าจะมีพ่อกำนันนะคะพ่อกำนันเสิร์ฟซาร่านะคะพี่นง
ยศนะครับ มาจากที่เดียวกันครับ โรงแรมรายาเดอะชิ
ยังไง เป็น
เป็นเชฟที่ โรงแรมรายาเดอะชิ
ค่ะ จากเกษตรเขตหกเหมือนกัน แต่ว่ามีช่อง YouTube ค่ะ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศด้วยค่ะ ก.กวางปาแอ่วค่ะ
มีกล้องมาคอยกวาดพวกเราเลยนะ
<laughs>
สวัสดีครับ ชื่อทิติพรนะครับ กบนะครับก็ อยู่ในทีมโทก้า
สวัสดีครับผมจารุเชษฐ์ เบญจวรรณครับชื่อเล่นเบนเนาะ มาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับที่ส่วนกลางครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อบุ๋มนะคะ
ตำบลบ่อหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจมากแล้วก็ยินดีมากที่ทุกท่านวันนี้ได้มาพบปะกัน
เป็นกระสอบทราย กระสอบหนึ่งเขาเลยละเขาเลย
ถือว่านงเป็นลูกหลานอีกคนหนึ่งและวันนี้นะคะ
ได้ไม่หมด
นงก็ขอนำเสนอชนเผ่านะคะที่มา
กระสอบหนึ่ง
แล้วก็ประวัติความเป็นมาของเอ่อ
กระสอบ กระสอบหนึ่งไม่เยอะ
ท่านขุนหลวงวิลังคะ ซึ่งเราจะไปสักการะท่านสักครู่นี้นะคะ ก็คือหลาย ๆ ท่านนะคะได้ฟังประวัติของท่านมาแล้วว่า
ถ้าเขาขายย่อยกระสอบหนึ่งก็ได้
ท่าน
ถ้าเขาซื้อเยอะถ้าเขาซื้อเยอะไม่ถึงครับ
อกหักรักพังนะคะจาก พระนางเจ้าจามเทวีนะคะ แล้วหลังจากอกหักรักพังนะคะ
ติดต่อ
แล้วก็
เดี๋ยวเขาติดต่อ
สูญเสียความเป็น
เดี๋ยวเขาติดต่อเดี๋ยวเขาติดต่อเขากำลังรับ
กษัตริย์ด้านหลาย ๆ ด้านนะคะ เราก็จะสรุปสั้น ๆ กันก็ท่านก็บอกว่าหลังจากที่ขอใช้คำพื้นบ้านนะคะ หลังจากที่ ฉันได้ตายไปขอให้ร่างของฉันเนี่ย ได้ฝัง ไว้ตรงณจุดที่ได้มองเมืองหริภุญชัยได้ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เสนาอารักษ์แล้วก็องครักษ์ต่างๆ ก็นำร่างท่านนะคะเลาะขุนเขาไป ถึงดอยคว่ำล่อง ศพของท่านก็คว่ำที่นั่นนะคะ แล้วก็ พอดูสถานการณ์แล้วก็ดู บริบทแล้วปรากฏว่าพอมองไปทางทิศเหนือแล้วอ่ะปรากฏว่ามันเป็นเมือง หริภุญชัยเลยค่ะ เสนาอารักษ์ก็เลยขุดหลุมท่านนะคะฝังไว้ที่ถ้ำแล้วก็ลงเขาตรงนั้นเลยนะคะนงก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะรู้สึกว่าวันนั้นเป็นความประทับใจอีกอย่างนึงก็คือว่า ตอนที่เราไปอ่ะฟ้าปิดเรามองไม่เห็นเมืองหริภุญชัยแต่พอเราเอา ของที่มาถวายองค์คุณหลวงณ ดอยความล่องปรากฏว่าฟ้าเปิดสวยมากมองเห็นเมืองหริภุญชัยอันนี้ก็คือ ความประทับใจที่เคยเจอหลังจากนั้นพ่อขุนหลวงพ่อขุนหลวงวิลังคะมาอยู่ที่เทศบาลบ่อหลวงมาอยู่ที่บ่อหลวงได้ยังไงก็คือว่า พ่อกำนันนะคะคนนี้นะคะแล้วก็ได้รวบรวมคณาจารย์นะคะไม่ว่าพระอาจารย์ต่างๆที่เป็นรั้วแล้วอยู่ในรั้วของเมืองเชียงใหม่ก็คือ พระอาจารย์เป็งนะคะที่เป็นเจ้าอาวาสของวัดชัยพระเกียรติในปัจจุบันนี้นะคะแล้วท่านก็ได้อัญเชิญนะคะแล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ขุนหลวงวิลังคะองค์แรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็ หลังจากนั้น ก็มีการตั้ง ให้องค์ขุนหลวงวิลังคะเนี่ย เป็นสถานที่สำคัญของตำบลบ่อหลวงแล้วก็ ได้ตั้งเทศบัญญัติเป็นโครงการสมโภชองค์ขุนหลวงวิลังคะขึ้นทุกปีตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมานะคะ
ตอนนี้เปิ่นกำลังแจกสวยดอกแล้วก็จะมีน้ำขมิ้นส้มป่อยนะเจ้า ขอบคุณค่ะ นี่ของกวางของตากล้อง ตอนนี้เปิ่นกำลังจะปาเฮาไปสักการะบูชาขุนหลวงวิลังคะเจ้า แล้วเปิ่นก็เอาอ่าดอกดอกใส่สวยดอกแล้วก็จะมีน้ำขมิ้นส้มป่อยนะเจ้าแต่กี้มันว่าน้ำขมิ้นส้มป่อยเนี่ยมันเป็นประตูเออเหมือนเป็นยาสามโรคโรคสวรรค์ มนุษย์ แล้วก็หยังก่อ <laughs> นะเจ้าเดี๋ยวเปิ้นก็จะปาเราไปทำพิธีสายมูกันนะ ตอนนี้เราก็สักการะเสร็จแล้วนะเจ้า แล้วก็เปิ้นกำลังจะพาไปท่องเที่ยวที่พักดอยโอเค ก็คือที่พักที่กอกวางได้พักอยู่นะเจ้า ตอนนี้เปิ้นก็จัดกิจกรรมอยู่ในบริเวณพักดอยโอเค ฟาร์มสเตย์แห่งนั้นนะเจ้า เตียวไปบ่ไกลประมาณร้อยเมตรเฉยๆเจ้า เตียวลงดอยแป๊บๆแป๊บๆถือว่าได้ออกกำลังกายบรรยากาศเย็นเจ้า ลมพัดเย็นดีถึงจะแดดร้อนแต่ก็ สายลมเย็น เจ้า แล้วก็ตังนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นชุมชนชาวลั๊วะโดย โดยแบบเป็นแหล่งต้นกำเนิดเลยแม่นก่อ
ใช่ใช่
เจ้า ก็เลยแบบว่าถ้าใครมาแอ่วที่นี่ก็สามารถมาเที่ยวแบบในวิถีชุมชนของชาวลั๊วะได้แม่นก่อเจ้า
ใช่ใช่
แล้วจุดเด่นของบ้านเรานี่เป็นอย่างใดของเจ้า มีกิจกรรมอะหยังของชาวลั๊วะอะหยังที่ทำเป็นประจำมีก่อ
คือกิจกรรมของของเผาลวกเนี่ย
เจ้า
อ่าสมมุติว่าเดือนแปดเดือนเก้าเนาะ
เจ้า
เขาจะทำอ่าถวายแต่ละหมู่บ้านมันจะเป็นเปิ้นฮ้องอย่างไรหาหลักแต่แต่ในเปิ้นฮ้องผีผีเสื้อบ้าน
เจ้า อ๋อ เสื้อบ้าน
อ่าเสื้อบ้าน
เหมือนตานเสื้อ
อ่าอ่าแล้วก็มันจะมีอ่าที่สาธารณประโยชน์เนี่ย
เจ้า
จริงๆสาธารณประโยชน์เนี่ยมันเป็นของของหลวงอยู่แล้วแต่ว่าในชุมชนเนี่ยเปิ้นเข้าใจว่าเป็นของตัวเก่า
อืม
แบบแบบที่ที่มีเจ้าทรงนั่นนะ
เจ้า
อ่ะมันเป็นลักษณะอย่างที่
อืม
แล้วก็อ่าหลังจากนั้นอ่าช่วงเดือนเมษาที่ลืมบ่ได้เด็ดขาด
ช่วงเดือนเมษา
คือปีใหม่เมือง
ปีใหม่เมือง
ปีใหม่เมืองเนี่ยพอลัวเฮานี่จะชอบไปตาน
เจ้า
ตานให้คนตายตานให้คนเป็น
เจ้า เจ้า
ตานให้คนเป็น
เจ้า
อย่างนี้เช่นปู่ย่าตายายอ้ายพี่น้องโอ้
อืม
วันที่สิบห้า
โอ้ เต็มวัดกันเลยเนาะ
วันพญาวันนี่จะจะเป็นทั้งวันเลย
เจ้า
ถ้าเขาบัตตานด้วยก็จะเป็นวันพุธแห่งวันนี่
อืม
คือคือมันจะต่างกันกับคนเมืองเพราะคนเมืองนี่มันจะมันจะมีส่วนน้อยอ่าที่จะตานหลากหลายเหมือนเหมือนลัวะเนี่ยนะ
เจ้า อืม เจ้า
คือลัวะเนี่ยผมยอมรับเลยว่าโอ้โหตานให้คนเป็นเยอะ
เจ้า
<laughs> เออมันเป็นยี่
<laughs> ฮะ
แล้วหลังจากนั้นสิบเจ็ดสิบแปดซาวแล้วก็ไปตามลำดับเนาะ
เจ้า
สมมติว่าจะสุดท้ายมันจะเลี่ยงบ่ได้เลยมันจะเป็นวันที่สิบสองที่จะปูจาบ้าน
เจ้า
ถ้ายังบ่ได้บูชาบ้านเตื้อเกิดก็ถือว่ายังไม่เสร็จสิ้นใน
อืม
ในในในปีนั้น
นี่คือทุกๆปีนี่คือต้องมีกิจกรรมอันนี้เลย
อ่ามันจะต้องมีกิจกรรมตัวนี้เลย
ต้องมี เจ้า แล้วหมู่ผ้าตอผ้าไอ้เนี่ยนี่คือเจ้าบ้านเป็นตอมือเป็นแยกกันคนเดียวเลยกะ
คือทอมือทอเนี่ยผ้าทอแบบนี้ค่อนข้างที่จะจะบอกให้มีละ
เจ้า
อ่าจะมีตังรั้วอมพาย
อ๋อ
อ่าตังแม่เสลียง
เจ้า
อ่ามีเยอะนะครับที่ที่มีผ้าทอตังปุ้นแต่ตังเพนี่เขาก็เลยเลิกทอตอนนั้นตอนที่
อืม
ตอนที่จะแยก
เดี๋ยวเชิญลงทะเบียน
ตอนที่จะแยกกับ กับลัวะอมพายตังละอูบนี่นะ
อ๋อ เจ้า
เขาก็เลยบอกว่า
เจ้า
อืม
<laughs> อีกรอบหนึ่ง
ลัวะตังเพเนี่ย
เชิญมาอีกรอบหนึ่ง
ลัวะตังเพเนี่ยเฮาเฮาบ่ทอผ้าละ
อืม
จะซื้อผ้าคนเมืองมาใส่
อืม
ก็เลยก็เลยหาย ระยะประมาณ น่าจะเป็นประมาณร้อยสองร้อยปี
อืม
พอสุดท้ายเนี่ย ตังลัวะอมพายเพิ่นก็สาปแช่งว่าเออหมู่สูนี่สลิดวอก แบบกำเมืองเนาะ
<laughs>
สลิดวอกถ้าปิ๊กมาทอผ้า
เจ้า
แหมก็ขอฮื้อมีอันเป็นไปอะ
อ๋อ
พอหลังจากนั้นเกิดอาเพศในตำบลบ่อหลวงเกือบ
อื ม
เกือบตายทั้งตำบลเลย
ก็
หลายร้อยคน
เจ้า
กับโรคอะไรอย่างก็ที่เป็นฝีดาษอ่ะ
อ๋อฝีดาษ
อ่าฝีดาษ หนีกันเตลิดเปิดเปิงไปอยู่ในแพะในป่าเหมือนเป็นหนีโควิดอ่ะน่ะ
อืม
เหมือนเปิ้นไปกักตัวโควิดตัวไหนที่เฮ้ยเฮาจะรอดเขาไปอยู่กลางต้งกลางนาตามในแพะในดอย
เจ้า
มันเป็นอย่างนี้ก็เลยเลิกทอผ้า
อ๋อ แต่ก็ยังใส่ยังมีเป็นชุดอันนี้อยู่
พอหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าพ่ออบต.บ่อหลวงนี่เกิดเมื่อปีสามเก้า
เจ้า
เพราะผม ตามหาประวัติของคุณหลวงก็เลยได้มาประดิษฐานเนี่ย ที่นี่เมื่อปีห้าศูนย์
เจ้า
ผมเป็นอบต.สองสมัยแล้วก็ตอนนั้น ที่เอามาคุณหลวงมาประดิษฐานที่นี่ ก็เมื่อปีห้าศูนย์ เอาละงบประมาณก็บ่มีรายได้จัดเก็บก็บ่มีเนาะ
เจ้า
นี่ผมก็เลยออกเงินของตัวเก่ามามาหล่อองค์คุณหลวงไว้ก่อนเก้าหมื่นแปด
อืม
ที่ขุนโค้งที่ลวกขุนโค้งนั่นเหมือนกัน มีปัญหานัก กับคนที่ที่หล่อองค์คุณหลวง เกือบจะบ่สำเร็จ
อืม
ทำเหรียญก็เกือบจะบ่สำเร็จแหมห้าวันเหรียญยังอยู่นครสวรรค์อยู่
<laughs>
<laughs> มามา มาทำหาทุนให้กองทุน เหรียญละสามสิบเก้าบาท
เจ้า
จ้ะก็เลย
อืม
เริ่ม ก็สร้างมาแล้วก็หลังจากนั้น
อืม
ก็เลยต่อเนื่อง
เจ้า ถ้าตังเสื้อผ้าตังหน้านี่ก็เป็น
อ่ะอันนี้ของกะเหรี่ยง
อ๋อ เป็นของกะเหรี่ยง
ของกะเหรี่ยงดอกแดง
อ๋อ แต่ก็อยู่ในหมู่บ้านน่ะกะ
อ่าอ่าอันนี้ห่างจากนี่ประมาณสี่สิบกิโล
อ๋อใกล้ๆกัน
ครับใกล้ๆกัน
อ๋อ เจ้า
อ่า
เจ้า ขอบคุณป้อกำนันเจ้านักเจ้า
อ่า
กำเดียว
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีปลาไปแอ่วตังในหมู่บ้านแหมอยู่เนาะ
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวกวางก็จะขอติดตามไปพอ
อ่าได้ได้
ชมท่องเที่ยว
ฮะ
เยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็นอกจากเป็นหน่วยงานภาครัฐแล้ว
ครับ
อ่าเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
อ่ายูทูบเบอร์ด้วย ครับผมถือว่าวันนี้ขออนุญาตถ้าเกิดว่าน้องก็ถ่ายติดติดนู่นติดนี่นะครับอ่าขออนุญาตทุกท่านเลยนะครับอนุญาตอนุญาตวันนี้ก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางมาสู่สวนผักดอยโอเคนะครับ กิจกรรมที่เราจะดำเนินต่อหลังจากนี้ก็คือการเรียนรู้วิถีอินทรีย์นะครับ ว่ากว่าจะได้ผักอินทรีย์สักต้นหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำกระบวนการนี้ยังไงนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ไปชิมอาหารนะครับที่ผลิตจากวัตถุดิบอินทรีย์นะครับ รวมไปถึงอาหารของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเมนูวันนี้ของเราก็จะมีเมนูที่เอาเราเอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับ ให้ทุกท่านได้ชิมดูนะครับ ในโรงเรือนอินทรีย์เนี่ยจะเป็นระบบการปลูกพืชแบบยกโต๊ะนะครับ คือทำไมต้องยกโต๊ะทำไมไม่ปลูกกับดินนะครับ ปัญหาก็คือในเรื่องของแรงงานครับ คือสามสองปีที่ผ่านมาเราเจอปัญหาเรื่องแรงงาน แรงงานผู้ชายในการทำแปลงนั้นมีน้อย พันธุ์นี้มันก็ไม่ใช่แหนแดงสายพันธุ์ทั่วไปที่เราเห็นตามท้องไร่ท้องนานะครับ แหนแดงสายพันธุ์เนี่ย อะโซล่าเนี่ยกรมวิชาการเกษตรได้คัดเลือกสายพันธุ์มาแล้วว่าเป็นสายพันธุ์ที่สามารถตรึงไนโตรเจนที่มีอยู่ในอากาศเนี่ยแล้วสามารถปลดปล่อยให้พืชเนี่ยได้มากที่สุดนะครับ ในการเลี้ยงแหนแดงในหนึ่งพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยสามารถลดการใช้ปริมาณปุ๋ยเคมีไนโตรเจนไปถึง หกถึงเจ็ด กิโลเนี่ยฮะอันนี้คือคุณสมบัติของแหนแดง ส่วนฝั่งนี้เราก็จะมีไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนสายพันธุ์ เอ เอฟ นะครับ เอาไว้ผลิตปุ๋ยให้กับผักอีกทีนึง ทั้งผลิตปุ๋ยและก็ทั้งกินเศษผักนะครับ ที่นี่เราใช้คอนเซปต์ทุกอย่างต้องเป็น zero waste นะครับ มูลไส้เดือนครับให้เต็มหนึ่งกระถางครับ
ต้องผู้ชายแล้วแหละ
อีกสามคนช่วยกันตัดยอด watercress ครับ เอาพี่โนแนะนำยอด watercress หน่อยครับ
ตัดยอด watercress ตอนนี้กกวางกำลังร่วมทำกิจกรรมในของผักดอยโอเคนะเจ้า เปิ้นก็จะมีกิจกรรมฮื้อเฮาทำมีตึงตักแหนแดงไปทำเป็นปุ๋ย ตักปุ๋ยไส้เดือนไปทำเป็นปุ๋ย ในแปลงผักยกยกแคร่ยกโต๊ะเนี่ยเจ้า แล้วก็นี่ตัด watercress เจ้าจะไปทำต้มจืดเจ้า
ผมเอามาปลูกคนแรกแล้วก็ตอนนี้เริ่มขยายขยายไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นมีพี่คนหนึ่งให้ให้ทำโรงเรือน
โซนอาหารวันนี้เป็นสลัดโรลเลยเจ้า
ฝ่ายชื่อ
แล้วก็มีอะโวคาโดสดสดเจ้า
ฝ่ายชื่อ
อันนี้เป็นพันธุ์อะ
เออ
มาพันเหมือนเป็นเมี่ยงอะ
ชื่อไล่ชื่อมาเนี่ยโยนไล่เหรียญเนอะ
เหมือนเป็นอะไรอย่างก็ อาหารเวียดนามอะแหนมเนืองอะ
ชื่ออะไรชื่อมา ผมยาก
ประมาณนั้น พันเป็นสลัดโรล แล้วก็อันนี
เอาครับคุณอนงครั้บ
เดี๋ยวต้องรอเปิ้นแนะนำเนาะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ะ แล้วก็โซนนี้นะคะจะเป็นโซนของอาหารนะคะ จะเป็นอาหารพื้นถิ่นของลัวะนะคะ แต่ว่าส่วนของที่เป็นไฮไลท์วันนี้คือกับข้าวเมืองเมืองลัวะนะคะ ก็คือว่า
ข้าวเมืองลัว
ลัวะเนี่ยถือมากๆเลยเกี่ยวกับเอ่อข้าวนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มีกับข้าวกับปลาอะไรที่มันสำคัญไปกว่าการปลูกข้าวนะคะ การเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็เก็บข้าวไว้กินปีต่อปีหรือว่า ทำทุกปีเก็บไว้เพื่อว่าเอ่อไม่มีอะไรจะกินก็กินข้าว แค่มีน้ำพริกแค่มีเกลือก็พอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่สรรพคุณของข้าวที่ชาวลัวะเขานับถือก็คือข้าวเป็นเจ้าคำว่าคำว่าคำที่มาคำมา
มันบ่ต้องใช้ไม้ละ
ค่ะที่มาที่มาของคำว่าข้าวเนี่ยค่ะก็คือข้าวเป็นเจ้าก็คือว่าเวลาหน้าฝนแบบนี้ค่ะบ่อหลวงอาจจะมีเห็ดพิษเยอะทั้งเห็ดที่กินได้แล้วก็กินไม่ได้นะคะแล้วชาวภูมิปัญญาเขาก็คือว่าเอาเมล็ดข้าวเนี่ยใส่เข้าไปในแกงเห็ดที่เราแกง
ข้าวเป็นเจ้า
เห็ดจะเป็นสีดำสีแดงแล้วแต่ถ้าข้าวสารถ้าเราคนไปคนมาเวลาแกงมันเดือดแล้วอะค่ะ แกงเนี่ยถ้าเรามันเดือดแล้วเราคนเราเจอเม็ดข้าวถ้ามันเป็นสีขาวแสดงว่าเห็ดมันกินได้นะคะแต่ถ้าเห็ดนั้นจะเป็นสีขาวหมดเลยถ้าเราใส่ข้าวสารเข้าไปคนไปคนมาเห็ดเป็นสีดำก็แสดงว่าเห็ดเป็นพิษก็ทิ้งทั้งหม้อเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นงานมงคลนะคะทุกงานมงคลเลยนะคะเหมือนเหมือนทางภาคกลางเขาก็จะมีการทำข้าวต้มเขาควายแล้วก็กับข้าวเนี่ยก็จะเน้นเป็นข้าว
โลโล กลางนะ ถือแม่ฮ่องสอน
ค่ะแล้วก็เขาก็จะเอา เขาก็จะเอาข้าวเนี่ยค่ะมาทำเป็นกับข้าวอีกทีหนึ่งแล้วมีส่วนผสมของสมุนไพรมีพริกมีเกลือมีผงชูรสอะไรประมาณนี้ค่ะมีขิงข่าตะไคร้แล้วก็มีเนื้อสัตว์เข้ามานะคะวันนี้นะคะนงอันนี้ฝีมือนงเองวันนี้ได้ทำข้าวเบื่อเขาเรียกว่าข้าวเบื่อนะคะข้าวเบื่อนี้ลักษณะของข้าวเบื่อนี่ก็คือว่าของชนชาติอื่นจะเป็นเมล็ดพืชนะคะหรือว่าจะเป็นสีแบบซีดๆนะคะแต่ลัวะนะคะจะจะเน้นขมิ้นกับเลือดนะคะใส่เลือดนิดนึงนะคะวันนี้วันวันก่อนที่พี่ๆบางท่านมานะคะอาจจะไม่ได้ใส่เลือดแต่วันนี้ใส่เลือดไก่ให้นะคะเป็นวันนี้เป็นข้าวเบื่อไก่เมืองนะคะเป็นข้าวเบื่อไก่เมืองแล้วก็ ความสำคัญของแกงเนี้ยไม่ว่าจะแกงมงคลเออไม่ว่าจะงานมงคลอะไรงานกินเลี้ยงปีใหม่งานปอยหลวงงานทุกงานก็ต้องมีแกงนี้นะคะถือว่าเป็นแกงที่ให้เกียรติสำหรับเจ้าภาพให้เกียรติสำหรับแขกที่มานะคะแล้วก็เป็นแกงมงคลที่ใครกินแล้วก็คือโชคดีอะไรประมาณนี้ แกงข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
เรียกว่าข้าวเบื่อแต่ว่า
ข้าวเบื่อ
ภาษากลางเรียกว่าข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ค่ะส่วนผสมนะคะและและก็คือก็คือจะใส่ผักก็ได้นะคะแต่ว่าพวกเราไม่นิยมกันนะคะหรือว่าอาจจะนิยมใส่เป็นเนื้อสัตว์นะคะแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วเราสามารถใส่ผักกาดใส่เมล็ดพืชใส่ใส่ทุกอย่างที่เราสามารถบอกว่ากินได้ก็ใส่เข้าไปได้นะคะแต่พื้นเพลัวก็คือเป็นเนื้อสัตว์
นั่นแหละ
เป็นเนื้อไก่เป็นไก่เมืองที่เราเลี้ยงอย่างดี ใส่เลือดนิดนึง
ข้าวดอย ข้าวพื้นเมืองจะอ้วนๆ เป็นกลม นี่ก็เป็นเมนูต้อนรับแขกของชาวลั๊วะเลยนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าข้าวเบื่อ หรือว่าถ้าจะชัดๆก็ข้าวเบื่อไอ้เจ้า เปิ้นจะเอาข้าวนี่แหละ เอามาผสมมาปรุงรสกับเครื่องเทศ แล้วก็มาใส่กับไก่ แล้วก็เลือดไก่เจ้า เหมือนกับว่าเป็นเมนูต้อนรับของ ของคนที่มาแอ่วหา หรือว่าเปิ้นจะเอาแป๋งกินกันในช่วงเทศกาลงาน งานต่างๆในชุมชนเลยเจ้า ก็มาถึงต้องกิน อืม รสชาติจัดจ้านเลย เหมือนแกงอ่อม เหมือนเปิ้นว่า เปิ้นว่ารสชาตินี้จะเหมือนข้าวต้มแล้วใส่แกงอ่อม เหมือนแกงอ่อมไก่เลยเจ้า แล้วก็มีข้าวอยู่ตังใน รสชาติจัดจ้าน แบบแกงอ่อมเลยเจ้า กินเพลิน ข้าวเบื่อ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้มจืดวอเตอร์เคสที่เราตัดกันนะเจ้า นี่ ก็จะเป็นผักใบเขียวเนาะ ก็จะเป็นแหล่งสารอาหาร แหล่งคลอโรฟิลล์ พอมาที่นี่ก็คือได้กินผักสดๆ ผักปลอดสาร ผักปลอดภัย จูสวนผักเลยเจ้า
บ้านทรงลั๊วะเดิมนะคะอายุประมาณเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ
ตัวอำเภออันนี้ขึ้นดอยไปอีกทางขึ้นเชียงรายเลยค่ะ ทางไปแม่ฮ่องสอน
แล้วก็ผ่าน
จะพาท่านไปเที่ยวชมในขณะนี้ อ่าที่ดงก่ำหมู่หนึ่งบ้านบ่อหลวง
เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นรถทัวร์ <laughs> รถนำเที่ยว รถดับแล้วเจ้า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขึ้นรถนำเที่ยว
ก็ก็วันนี้ชาวบ้านก็คงจะแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ
ไปแอ่วในชุมชนเจ้า
รถ มีรถนำ แล้วมี
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บ้านบ่อหลวงหมู่ที่หนึ่งตำบลบ่อหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะ เอ่อ เรากำลังเข้าสู่ เอ่อ การท่องเที่ยวนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้าเยี่ยมชมสองข้างทางได้เลยนะคะ เป็นวิถีชีวิต เอ่อ การความเป็นอยู่ของชนชาติพันธุ์ลัวะนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ชนชาติพันธุ์ลัวะก็ได้ปรับโครงสร้างบ้านนะคะ และให้ทันกับยุคทันกับสมัย เอ่อ ที่มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ จากบ้านเดิมนะคะ เป็นบ้านที่ เอ่อ ยกสูงนะคะ เป็นบ้านไม้ยกสูงนะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ได้ปรับมาเป็นบ้านไม้ผสมกับปูนครึ่งหนึ่ง เอ่อ ไม้ครึ่งหนึ่งนะคะ สองชั้นหรือว่าชั้นเดียวค่ะ มี มีหลากหลายนะคะ แล้วแยกไปด้านนี้นะคะ เรากำลังจะเจอจุดไฮไลท์จุดแรกนะคะ คือดงกำบ้านบ่อหลวงนะคะ ดงกำบ้านบ่อหลวงนะคะ เป็นเสมือนนะคะ ศูนย์รวมจิตใจนะคะ ของชนชาติพันธุ์ลัวะ ซึ่งดั้งเดิมเนี่ย ชนชาติพันธุ์ลัวะเนี่ยนับถือผีนะคะ นับถือผีพอพอมีความเจริญมากขึ้นนะคะ เอ่อมีพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะพระพุทธศาสนากับวิถีชีวิตการนับถือผีนะคะก็สามารถผสมผสานกันได้อย่างดีนะคะอันนี้คือดงกำนะคะบ้านบ่อหลวงนะคะตรงจุดนี้นะคะ การก่อสร้างนะคะเอ่อเราทำพิธีกรรมการปีละหนึ่งครั้งนะคะเลี้ยง เอ่อหมูดำแล้วก็ไก่นะคะสามปีเลี้ยงวัวตัวใหญ่แล้วก็ไก่สองตัวนะคะ อันนี้นะคะคือดงกำนะคะ เอ่อเทพที่เราเชื่อว่าปกป้องรักษาดงกำแห่งนี้นะคะชื่อว่าเต๊าองค์อินนะคะเต๊าองค์อินนะคะเป็นเทพผู้รักษาปกป้องคุ้มครองชาวลัวะหมู่หนึ่งนะคะ อยู่ดงกำที่นี้นะคะบริวารท่านมากมายเหลือเกินนะคะมีทั้งช้างม้าวัวควายนะคะเรามีความเชื่อกันเช่นนั้นนะคะในในดงนี้นะคะทั้งหมดเมื่อก่อนเป็นป่ารกนะคะซึ่ง มีความอันตรายเช่นงูหรือว่าสัตว์มีพิษอาศัยอยู่เราก็เลยถางให้มีความโล่งเตียนมากขึ้นนะคะปัจจุบันนี้เรายังประกอบพิธีกรรมทางศาสนาทางความเชื่อนะคะเอ่อเพราะว่าชาวลัวะเรานับถือผีนะคะแล้วดงกำนี้นะคะเปรียบเสมือนผีบรรพบุรุษของชาวลัวะนะคะซึ่งมีสองสกุลนะคะที่ช่วยดูแลปกป้องรักษาดงกำนี้คือสกุลสุนันตากับสกุลขุนแก้วนะคะใครจะขอขมาสิ่งใดเราต้องผ่านสองสกุลนี้เป็นเหมือนตั้งเข้านะคะเป็นเหมือน ไกด์นำทางว่าเราจะต้องเซ่นไหว้อะไรทำพิธีหรือว่าบอกกล่าวท่านเรื่องอะไรนะคะดงกำนี้ ผู้เทพผู้รักษาดูแลคือเต๊าองค์อินนะคะ อันนี้ก็คือประวัติย่อๆนะคะของ ดงกำหมู่หนึ่งบ้านบ่อหลวงนะคะทุกๆวันสงกรานต์วันที่สิบหก สิบเจ็ดนะคะเลยวันสงกรานต์วันพญาวันแล้วพวกเราก็จะมาขอขมาขอพรจากเต๊าองค์อินกันที่นี่นะคะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะจุดรวมจิตใจหมู่หนึ่งบ้านบ่อหลวงนะคะ ด้านขวามือด้านนี้นะคะเป็นบ้านของนงเองนะคะซึ่งทุกบ้านนะคะก็จะมียุ้งข้าวหรือว่าโรงเก็บข้าวอยู่นะคะใต้ถุนสูงนะคะใต้ถุนสามารถ ทำกิจกรรมซัก ตากผ้านะคะหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆได้นะคะคนลัวะเชื่อว่าใครมีข้าวเปลือกเยอะนะคะคนนั้นรวยนะคะจะจริงหรือเปล่านี่ต้องมาพิสูจน์ต้องเป็นเขยลัวะกันนะคะพวกกำนันคะ ค่ะสองข้างทางนี้นะคะก็จะมีความเป็นอยู่ที่คล้ายคลึงกันสมัยก่อนนะคะมีการเลี้ยงควายใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมูใต้ถุนบ้านแต่เดี๋ยวนี้นะคะเขาเอาหมูไปเลี้ยงอีกในสวนนะคะเพราะว่ามีมีกลิ่นเนาะแล้วก็ควายก็ไปเลี้ยงตามป่านะคะก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ แล้วก็มีไม้ไผ่นะคะ ไว้ใช้สอยนะคะ อันนี้ก็คือต้นอะโวคาโดนะคะ ดกมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเหมือนบ้านสมัยเก่าอยู่นะคะ เป็นบ้านใต้ถุนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโรงครัวนะคะ ไว้สำหรับปรุงอาหารนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมี พื้นที่ยื่นออกไปเพื่อ ซักล้างนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ตอนที่หรือว่ารับแขกเบื้องต้นนะคะ ให้แขกทานน้ำทานท่านะพ่อเนาะ อันนี้เราจะจอดตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อเยี่ยมชม วัดในบริเวณใกล้เคียงนะคะ ส่วนส่วนด้านด้านหน้านะคะ ด้านหน้านี้เป็นต้นดอกจำปีนะคะ อายุประมาณสองร้อยกว่าปีนะคะ เชื่อกันว่านะคะ เกิดขึ้นมาพร้อมกับวัดบ่อหลวงนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนลิ้นจี่นะคะ แล้วก็สวนผักนะคะ สวน ผลไม้ของชาวบ้าน และอันนี้ก็จะเป็นการปลูกนาประจำปีนะคะ อยู่ด้านขวามือของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ เดือนกว่าๆนะคะ ก็จะเป็นวิถีชีวิต ของชนชาติพันธุ์ลัวะนะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ ต่อจากนี้นะคะ เราก็จะไปที่ ชมรมนะคะ ส่งเสริมการศึกษาวัฒนธรรมละเวื้อนะคะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะคะ นี่คือบ้านกิ่วลมทั้งหมดเลยนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยกว่าหลังคาเรือนนะคะ บ้านกิ่วลมนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศคร่าวๆนะคะ ของวัดกิ่วลมนะคะ อันนี้พวกเราได้ขอ พระอนุญาตจากพระอาจารย์และพระอาจารย์เรียบ อนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตขับรถผ่านวัดนิดหนึ่งนะคะให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศความศิลปะวัฒนธรรมนะคะ
อ๋อ ไม่รู้จะลง <laughs>
ของพุทธศาสนาของเรานะคะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ
ถึงแล้วเจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่แปด มาอยู่ที่ชมรม ละเวีย เดี๋ยวเราจะเตียวลงไปดูเจ้าเปิ้นแต่งชุดสวยงามรอเราแล้ว
นะคะทางชมรมก็ขอ
นี่เราอยู่ชมรมละเวะเจ้าที่บ้านกิ่วลม
ก็เป็นน้ำเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็ขนมจ๊อกนะคะ
โอกาสดีเลยเจ้า ที่กวางได้มาเห็นวิถีวัฒนธรรมของจาวลั๊วะที่เมืองฮอดนี่เจ้า เป็นแบบเป็นวัฒนธรรม ก่อนที่จะเกิดเจียงใหม่เนาะ ก็คือเป็นชนเผ่าเก่าแก่เลย คือเราได้มาหัน เราได้มานี่ก็มีความรู้สึกว่าเป็นโชคดีที่เราได้มา ถ้าใครได้ขึ้นมาตังอมก๋อย หรือว่าจะไปตังแม่สะเรียงก็สามารถมาแวะแอ่วได้เจ้า คือที่นี่เป็นกำลังจะผลักดันให้เป็นชุมชนแหล่งท่องเที่ยวเจ้า ก.กวางก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาแอ่วตี้แห่งนี้แล้วก็พาทุกๆท่านมาแอ่วด้วยกันเจ้า แล้วปะกันใหม่โอกาสหน้ามาตามกันดูว่า ก.กวางจะไปแอ่วที่ไหนแหมเจ้า ดีเจ้า
เอียบเอียบเอาไว้ใส่ของ